นี่เจ้าสล็อตนายพาฉันมาที่ไหนกันล่ะเนี่ย บรรยากาศที่นี่มันน่ากลัวจังเลย ที่นี่อะนะ มันก็คือลิฟต์วัดใจยังไงล่ะ ฮะลิฟต์วัดใจ นายจำครั้งที่แล้วไม่ได้เหรอ พวกเราเนี่ยเกือบตายเพราะเข้าลิฟต์ผีสิงเลยนะ แต่ว่าครั้งนี้น่ะฉันเชื่อว่านายทำได้ สู้ๆ ไม่เอาอ่ะ ฉันจะกลับบ้าน ฉันกลัว เฮ้ยแล้วประตูมันอยู่ที่ไหนกันล่ะเนี่ย เราเข้ามาจากทางไหน ฉันจำไม่ได้แล้วเนี่ย ไม่ได้เชียวนะ ถ้านายกลับตอนนี้แล้วก็เพื่อนสล็อตของฉันน่ะ ต้องล้อว่าฉันเป็นสล็อตขี้แพ้แน่ๆ ขอร้องละช่วยเขาไปเถอะนะ แต่ว่าข้างหน้ามัน ไม่มีคำว่าแต่ ถ้านายไม่ยอมเข้าไปแล้วก็ ฉันจะกัดนาย โอ้ยเข้าก็ได้เข้าก็ได้ นายนี่มันสล็อตเอาแต่ใจจริงๆเลย โอ้ย สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนด้วยนะคะ วันนี้เนี่ยเราอยู่กันในเกม Roblox นั่นเอง ซึ่งครั้งนี้นะคะ เรามาวัดใจในลิฟต์สยองกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ นายนี่มันชอบสร้างปัญหาให้ฉันจริงๆเลยนะเจ้าสล็อต เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะคะว่าในลิฟต์เนี่ยเราจะเจอกับอะไรบ้าง เอาละไปลุยกันเลย ลิฟต์เปิดออกแล้วปืดดึง และผู้วัดใจคนที่หนึ่งนั่นก็คือเจ้าสล็อตและเพื่อนของเขาครับ โหดูเหมือนในนี้เนี่ย จะมีคนมาวัดใจเต็มไปหมดเลยนะ นี่พวกเราปีนแล้วปีนแล้วเฮ้ยเขาเกิดอะไรกันขึ้นอะหาที่ปลอดภัยเร็ว อะไรหรอพวกนายเกิดอะไรขึ้นอะ เฮ้ยแล้วนี่มันประตูอะไรเฮ้ยเฮ้ยมีมือมีมือ นี่ซอมบี้บุกซอมบี้บุกแล้ว นี่มัน Walking Dead นี่นะเฮ้ยปีนฉันปีนไม่ได้อะ เฮ้ยประตูของเราพังแล้วอะพวกเราจะทำยังไงดี โอ้โห ซอมบี้เต็มเลยค่ะ นี่นายหลบเร็วหลบเร็ว หลบตรงนี้น่าจะได้อยู่นะนี่พวกเราต่อตัวขึ้นไปกินมันเลยโอ้โหตูดมันสีน้ำเงินฉันชอบ งั้นขอกินบ้างดิ ตอนนี้นะคะพวกซอมบี้เนี่ยโอ้โหเหมือนติดกรงค่ะในกรงนี้มีอะไรหรือเปล่าเอ้ยซอมบี้กอดกัน <laughs> นี่เหยียบหัวกันด้วยนี่แน่ด้วยความรักโอ้โหฉันอยากจะกอดนายอยู่ในนี้ตั้งนานแล้วอะโอ้ย No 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 เฮ้ยพวกเรารีบเข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว นี่ฉันอุตส่าห์ใส่ชุดนอนมาวัดใจเลยนะเนี่ยว้าโอ้โห ตอนนี้ซอมบี้เยอะมากๆเลยค่ะเอ้ย ยังดีนะที่เมื่อกี้เนี่ยเราหลุดออกนอกอวกาศซะก่อนน่ะเราเลยไม่โดนซอมบี้กินยังไงล่ะโอ้ยดีใจนะที่ทุกคนอยู่กันครบอ่ะ เอาล่ะพวกเราไปชั้นต่อไปกันดีกว่า เฮ้ยชั้นต่อไปคืออะไรอ่ะ ลองสำรวจเถอะ เรามีไฟฉายด้วยนี่นะ เอ๊ะชั้นนี้มันอะไรกันเนี่ยโอ้ยเฟรดดี้ทุกคนเฟรดดี้เฟรดดี้เฮ้ยเฟรดดี้เฟรดดี้ โอ้ย oh my god มันกินเพื่อนของเราไปแล้ว แล้วนั่นคือใครแล้วนั่นน่ะ เฮ้ย มันมองหน้าเรา ฉันจะต้องไปกินทุกคน เฮ้ย ถอยหลังเหมือนว่าเฟรดดี้ติดบั๊กค่ะ ระหว่างตอนนี้แล้วก็ พวกนายรีบเข้าไปในลิฟต์เร็ว เราไปรอในลิฟต์ดีกว่านะเจ้าสล็อต ฉันก็ว่างั้นเหมือนกันน่ะ ดูเหมือนว่าจะมีคนตายไปหลายคนแล้วนะเนี่ย เฮ้ย นี่เข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว เฮ้ย ฉันอยากเข้าเหมือนกัน แต่ว่าตัวนั้นอะ มันพยายามจะกินฉัน ไล่ตามเพื่อนเรา เดี๋ยวเราช่วยไปหลอกล่อดีกว่า มานี่เฟรดดี้ มานี่เฟรดดี้งาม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 ว้าย Help me please Help me please เย้ และแล้วเราก็รอดจากด่านที่สองได้ แล้วพวกเราจะออกจากที่นี่ได้หรือเปล่าอ่ะ ไม่รู้สิ ฉันก็อยากจะออกจากที่นี่เหมือนกันน่ะ ทิ้งสล็อตไว้ตรงนี้เลยดีกว่า เดี๋ยว นายจะทิ้งฉันไว้คนเดียวได้ยังไงเล่า ตัวฉันเองฉันก็กลัวนะเนี่ย ขนฉันลุกสู้หมดแล้ว ก็นายอะหาเรื่องมาเองนี่นา เฮ้ย ด่านต่อไปมาแล้วค่ะ อันตราย ที่นี่อันตราย ทุกคนรีบออกไปเถอะ เฮ้ย ฉันอยากจะลองเข้าไปในนั้นอะฉันว่าอยู่ในลิฟต์นี้มันไม่ค่อยปลอดภัย เกิดอะไรขึ้นอะเกิดอะไรขึ้นนี่ทุกคนเข้าลิฟต์แล้ว เข้าลิฟต์ทำไมอะพวกนายไม่อยากจะออกจากที่นี่แล้วก็ ดูเหมือนว่าลิฟต์มันจะใหญ่ขึ้นนะเนี่ย ใช่ ขยายเป็น big size เลย เอ๊ะแล้วข้างหลังของเรามันคืออะไรกันล่ะเนี่ย นี่พวกเราเข้ามาดูแล้ว โอ้โห นี่มันหุ่นอะไรกันเนี่ย ฉันคิดว่าตุ๊กตาบาร์บี้นะ พวกนายอย่าเข้าไป ป้ายนี้มันเขียนว่า SCP-096 โอ้โห ปากกว้างด้วย เอ้ย ก็แค่ตุ๊กตาบาร์บี้ไม่เห็นมีอะไรเลย โห ดูดิ นี่เราดูใกล้ๆมันยังไม่ทำอะไรพวกเราว้ายตายแล้วตายแล้ว โอ้โห กระโดดได้อย่างยิมนาสติกมาก เฮ้ย มันคงออกมาจากตรงนี้ไม่ได้ โอ้โห มันออกมาทางประตู พลังมันรุนแรงมาก มันพังกระจกออกมาแล้ว เอาเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งปิดลิฟต์ ยืนไว้อะไรให้กับคนเมื่อกี้2 นาที โอ้ยฉันกลัวจังเลยอะทุกคน เธอกลัวอะไรเธอโป๊จังเลยอะ นี่มันด่านต่อไปนะคะ เป็นห้องนอนห้องนึงค่ะ เน่ นอนซะ เจ้าเด็กโง่ ฮ่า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  แล้วพวกแกเนี่ยมาดูฉันทำอะไรฮะ หาพวกแก เฮ้ย นี่มันเจฟ the Killer ค่ะ เฮ้ย ตายแล้ว พวกเราระหว่างที่มันกำลังเอ๋ออยู่นั้น หนีแล้ว ขึ้นมาบนเก้าอี้ นี่ทุกคนไล่ไปอยู่บนเตียง เจฟตามขึ้นไปบนเตียง อาจ้าอาจ้าโอ้โห อย่าคิดนะว่าฉันจะฆ่าแกไม่ได้อะนี่แกฆ่าฉันไม่ได้แน่นอน ฉันอยู่บนประตู นี่พวกเราดูนี่สิ เขาคือใครอะ ลองเข้าไปดูใกล้ๆสิ นี่มันเจสันนี่นะ ระหว่างที่เจสันกำลังฆ่าเพื่อนเราอยู่นั้น ปุ๊บไปเร็ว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  พวกเราข้ามแม่น้ำไปกันเถอะ แต่เจสันมันอยู่ในน้ำนะ ถ้าเราออกจากลิฟต์นี้ได้แล้วก็ เราอาจจะรอดก็ได้นะเฮ้ย เจสันฆ่าใครไว้ตรงนั้นค่ะ ผูกคอไว้เลยอะ เราควรจะออกจากที่นี่ เฮ้ย ปีนขึ้นไม่ได้ ขึ้นหัวฉันไปปึ๊บ โอ้โห เละตุ้มเป๊ะเลย นี่มันงานย่างสดก็มา เฮ้ย ฉันได้เลื่อยจากเขามาด้วยดูดิ โอ้ยเท่เปล่า เฮ้ แล้วห้องนี้มันห้องอะไรกันคะ ดูเหมือนว่าด่านต่อไปเนี่ย จะเป็นโรงแรมค่ะ แล้วก็มีศพคนตายด้วย เฮ้ย หาประตู หาประตูดีกว่า อาจจะมีบางประตูที่ทำให้เราเนี่ยเข้าไปแอบในนี้ได้ เราจะได้ไม่ต้องกลับเข้าไปในลิฟต์เอ้ย พวกเราหนีแล้ว ซอมบี้ เอ้ย โอ้ ซอมบี้ ซอมบี้ไปขโยงเลย มันเข้าไปในลิฟต์แล้ว เฮ้ย ตายแล้ว ตายแล้ว พวกซอมบี้บุกอาละวาดใหญ่เลยค่ะ ฉันอยากจะกลับบ้านแล้วอะไม่ไหวแล้ว เราผ่านมา6-7 ด่านแล้วมั้งเนี่ย แล้วนี่มันคือที่ไหนกันล่ะเนี่ย น่าจะเป็นบ้านของเชรคนะคะ พวกเราเข้าไปหลบในห้องน้ำเชรคเถอะไม่มีทางหรอก เชรคเอ้ยโอ้โห นอนแผ่สล็อตนายหายไปไหนอะฉันเกิดบนสวรรค์แล้ว โอ้ยบ้านของเชรคเป็นยังไงเนี่ย ไม่เคยเข้าไปเห็นเลยค่ะ อย่าเพิ่งหมดรอบนะ อย่าเพิ่งหมดรอบ เอาละชูไฟขึ้นมา โอ้ อ้าว สรุปง่ายๆก็คือ บ้านของเชรคน่ะ ไม่มีอะไรเลย น่ากลัวยังไงไม่เห็นจะน่ากลัวเลย แล้วนี่บ้านใครละเนี่ย เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นอะ ไฟดับ โอ้น่ากลัว มันจะโผล่มาหรือเปล่า ฉันคือจูออน และฉันจะไล่ฆ่าพวกแกทุกตัว โอ้จูออนมุดด้วย น่ากลัว โอ้ตูดโด่งเลย ฮะเด ฉันยอมรับแล้วว่าที่นี่มันน่ากลัวมาก ห้องนอน ห้องนอน เฮ้ย ห้องนอนมีพลังงาน พลังงานบางอย่าง ใครก็ได้เปิดไฟที่โอ๊ยเฮ้ยเฮ้ย ตัวอะไรดำมาก โอ้ ตัวนี้น่าจะเป็นสครีมค่ะ ไอตัวที่มันใส่หน้ากากนะคะไอ้ยมันมาแล้ว มาแล้ว มันมาแล้ว มันมาแล้วเฮ้ยอย่าไป เฮ้ รางรถไฟยาวๆนี่มันคืออะไรล่ะเนี่ย พวกนายรีบออกมาเร็ว นั่นมันเสียงรถไฟนี่ เฮ้ย จริงๆด้วย โอ้โห อ้ายตายแล้ว ไอเราทะลักเลย ฉันเตือนแล้วก็บอกฟังบอกฟัง โถเอ้ย พวกเราตายกันอีกแล้วล่ะเนี่ย โอ้ทางรถไฟนี่มันจะพาเราไปที่ไหนกัน น่าจะไปที่ป่าช้าละมั้ง ไม่เอาอ่ะ ฉันกลัว นายนี่มันขี้กลัวจริงๆเลย โอ้นี่พวกนายมาดูอะไรนี่สิ ประหลาดประหลาดจังเลยอ่ะ เหมือนเกมที่พวกเราเล่นเลยว่ะแม่ ได้ยินเสียงอะไรไหม ดูเหมือนว่าเขาจะเชิญชวนให้เราเข้ามาในเกมนี้นะ ฉันจำได้แน่ชัด นี่มันเกม Five Nights at Freddy's แน่นอน เฮ้ย ฟ็อกซี่ โอ้โห มา ฉันรู้ว่าพวกนายจำฉันได้ โอ้ย โดนจนได้ นี่เห็นเป้าฟ็อกซี่ ใครมีโทรศัพท์บ้างอะโทรไปหาตำรวจเร็ว ใช่ เขาจะได้มาช่วยพวกเราไง เฮ้ ที่นี่มันที่ไหนกันล่ะเนี่ย นะโมตัสสะภะคะวะโตอปัจจเยอปติเทเทนะ นี่นายทำอะไรอะฉันกำลังท่องคาถาไล่ผีอยู่ เสียงใครหัวเราะ เฮ้ย ฉันเริ่มกลัวขึ้นมาแล้วสิ แม่ เฮ้ย มีคนเดินตรงเข้ามาหาเรา เฮ้ย นายรีบหนีแล้ว ตายแล้ว ตายแล้ว เพื่อนของเราตายไปแล้วค่ะ ระหว่างที่เพื่อนของเราตายไปแล้วก็ เราต้องวิ่งไปสุดทาง ดูเหมือนว่าตรงนั้นจะมีแท่นบูชายัน เฮ้ย โอ้ มีคนตายด้วย เห็นไหมตรงนั้นเล็กๆ เป็นไงบ้างคะสำหรับวันนี้พี่แป้งก็มาเล่นแมปผีนะคะให้น้องๆได้ดูกันแล้วค่ะลิฟต์อันนี้นะคะมีเรื่องราวตั้งเยอะแยะแน่โอ้โห เพื่อนเราโดนกินด้วยเร็วๆเธอรีบปิดคลิป ถ้าใครชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พี่แป้งด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ วันหลังฉันจะไม่เชื่อนายแล้ว นายระวังข้างหน้า มาฮ่าเหยื่อของฉันมาแล้ว โอ๊ย แม่ช่วยด้วย
แม่ช่วยด้วย
น้องๆ คนไหนที่อยากดูคลิปใหม่ๆของพี่แป้งก่อนใครนะคะ ก็อย่าลืมกดปุ่ม Subscribe ให้พี่แป้งตรงนี้เลย แต่ที่สำคัญไปกว่านั้นนะคะ นั่นก็คือการกดที่กระดิ่งแจ้งเตือนค่ะ รับรองเลยว่าพี่แป้งลงคลิปปุ๊บ น้องๆ จะได้เห็นคลิปปั๊บทันทีเลย ใครยังไม่กดเนี่ยนะคะ ก็อย่าลืมกดกันด้วยนะ กดเลยกดเลยกดเลย จะได้ดูเป็นคนแรกๆเลยเนาะ